อะไรเกมผีอยู่เนี่ย
ไม่รู้อย่าถามกู
คืออะไรคือที่รู้จักแล้วไม่รู้จักวะเนี่ย
กูแหลกมากเลยกูเห็นไอ้กิจวิ่งกับที่
เฮ้ย ไปไหนไอ้สัตว์
ฮะ
อะไร
ทำอะไรตูดกู
อะไรกูจะเปิดตรงนี้
เหี้ย
ทำอะไรตูดกู
กูจะเปิดตรงนี้อะไร
อะไรมาได้เก
มึงทำอะไรตูดกู
ทำ
มึงทำอะไรตูดกู
ทำ
งี้เนี่ยไปถึงยากันหมดเลยไม่ใช่เนี่ย
มึงกัดตูดกูเหรอ
ไม่
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เคล็ดลับ
อะไร
ไงให้กูทำประตู
เดาเหอะก็เหี้ยแล้วมันเปิดไม่ได้เหรอหรือมันต้องไปที่อื่น ลิม่า
อะไรเนี่ย
โอ้ยคนอย่างผมต้องเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้ว
เอ้าเหี้ย
หุ่นยนต์เราไม่ได้มีเพศเลยเป็นไงวะ
power
เอาเหี้ย
box this is อ๋อไม่ได้อ่านยังอ่านไม่จบเลย
เออมึงรีบจังเลยมันรีบจัง
ซับ ซับเหมือนกูอ่านทันนะเออ
กูเลย
เชี่ย
ไหน
โอ้ยแล้ว
กูเห็นเพื่อนวิ่งใส่กำแพงแล้วหายไปเลย
อยู่นี่
กูอยู่นี่ครับ
อ๋อโอเค
มัน
ห้องนี้ตรงนี้ตรงนี้
วิ่งใส่กำแพงมึงหลอนแล้วออม รูมสอง
เนี่ยชะตากับพวกกูเลยเนี่ยชะตากับพวกกู
อะไรเนี่ย
โอ้โหเฮียโอ้โห
โอ้โห
รุ่นเก่าอะไรอ่ะ use R Y to open the อ้าว
โอ้กูยังไม่ได้อ่านเลย
รับไอเทม
อันนี้คงเป็นประโยชน์อะไรอะไรประโยชน์ ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ไหนวะมันพูดถึงอะไรเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลย
ไปไป
มี
ห้องนี้
ลักษณะความรู้สึกเครียดอะไรไม่รู้เลยตรงนี้ที่กูเห็นมันป้าย
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ อ้าวเจอละ กดทึขึ้นท่อระบายขึ้นท่อระบายอากาศมาขึ้นท่อระบายอากาศมากิจ
เจอ
โอ้ยยี่ตกใจ
ตกใจอะไร
ตรงตรงชอบกูเหรอ
ตกใจหน้ามึงไง
โอ้ย ไอ้กิจหยุดทุ่งทุ่งเฮาหัวแล้วทีเรียกกูเผีย
อันนี้คือได้ปะวะ
โอ้ยจอฟ้าเลย
โอ้คือไม่ได้แล้ววะโอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือหน้าปกติอันนี้คือเป็นซิกมาอันนี้คือเศร้าแล้วกับหน้าปกติเป็นซิกมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ยห้องแดงดูเป็นมิตรจังเลย
โอ้ห้องนี้ มันไม่เชิงแดงมันแค่ไปโทนแล้ว
โอ้ยเฮียอะไรตกใจเสียงตึ๊ดธรรมดา
อ๋อ ชื่อก่อนละ
เออแหละ เปิด ทางเป็นมิตรจังเลย
โอ้ย
นี่โอ้โห
เฮ้ยมี cutscene ด้วย
ตัดภาพเดิมไปเลย
มี cutscene เนี่ย
cutscene ด้วยขอลองขอลอง อ้าว
กลับไปได้ไหม
อ้าว
กลับไปได้
ไม่ได้ได้เออ เอาปิดไปได้ เขาคงไม่ได้มันทำไมถ้าแบบปิดประตูเออ
ข้างหน้า อะไรเสียงเตือนภัยกูไม่ปลอดภัยอะไรเนี่ย
เออเว้ยวิ่งดีกว่า
ตรงเนี้ยมีอะไรไหม
เออ
โอ้ย
ลัน
อะไรวะ
โอ้
วิ่ง
ลัน
ย
โอ้ยเดี๋ยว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 กูกำลัง
เอ้าเอากูโดน
เออกูลงมากูตายละไม่สำคัญตรงนู้นแหละ
กูจะกลับไปดูผีอะโดนผีฆ่าอะไรเนี่ย
เออ
โอเคปะ
ไอ้คืออะไรเราต้องวิ่งหนีไปเนี่ย
วิ่งใช่ไหมโอเค
เอาฉากใหม่ใช่ไหม
ถ้ากดสักอย่างหนึ่งมันคงให้วิ่งใหม่อีกรอบอะ
ไม่มันเราไม่ได้กดมันจะมาเองเลย
ก็คือเดี๋ยวไปเรื่อยๆไง
cutscene cutscene
วิ่งไง
cutscene
เออ
โอ้ยอย่าวิ่งบังกูอย่าวิ่งบังกู ไปก่อนไป
ทะลุไฟไปเลยกูชิบหายเลย เอ้ยโอ้เกือบไปแล้ว
เกือบตายเฮีย
อันนี้คืออะไรเลเวลรัน
เราไฟอยู่ไร
กูจะรันพออยู่ไร
คงงั้น
เอ้ากระโดดสิ
กดปุ่มเพื่อทำงาน
เอ้ยเราไม่ติดไอ้เหี้ย กูเกลียดกระโดด
ว้าว
อ้าวมันเข้ามาใกล้แล้ว
เกมนี้
มาทางนี้มาทางนี้
มันเข้ามาใกล้แล้ว
ทางนี้ทางนี้
เกือบแล้วเฮียเกือบแล้วเกือบแล้วกูนึกว่าจุดเต็มมันตดเอ๊ะ
โอ้กูได้เสียงมันใกล้เสียงมาใกล้แล้วเสียงโคตรใกล้เลย
เสียงใกล้มากเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก
โอ้
เกือบตาย
โอ้โอ้
เฮียนิดเดียวเกือบตายแล้วเมื่อกี้กูรู้สึกได้ว่าใส่ไหลเว้ยเฮีย
โอ้
เป็นไงไปที่มึงเห็นเป็นไง เอ้า มันมีฝั่งหนึ่งมันเดินไปได้ด้วยกูเลยเดินไปดูอะ
อะไรให้วิ่งอีก
มึงก็เกินเนี่ย
ไม่น่าแล้วมั้ง
อะไรอะ I have to
ต้อง
อ้าวอ่านไหม
แอสพียู
สำรวจก่อนมั้ง
พ่อมึง อ๋อใช่ไหมตอนนี้บนหัวมึงชื่อเลซี่ไม่มีกายคำว่ากายอ่ะ เอ้า
โอเค ตรงใส่ชื่อมันยาวเกินอะไม่ก็แบบมันเกินสองบรรทัดเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอละ
เออ
ผมก็พยายามหมดเลยนะแบบเลซี่กายอะผมเขียนหมดเลย
ของกูมีแต่คำว่าเลซี่เอ้าแล้วกายมาตรงไหนเนี่ยเอ้าก่อนนี้มีแต่เลซี่ถึงกูตาฝาดไอ้ช่างเถอะ
อันนี้ปะ มึงดูอีกทีดิ
ไอ้แบบมึง ระบบมึงล้วน ชัวร์เลยระบบไอ้ล้วนเนี่ยแบบอ่านชื่อแบบอ่านชื่อไม่ออกเลย
ไปดีกว่าอย่างนั้นก็ดีละ
ไอ้นี่อะไรรวมแล้วรวมแล้ว เดี๋ยวกูเชื่อก่อนมา
เดี๋ยวได้ไงเราได้สิ่งเราต้องการเนี่ย
ได้แล้วแล้วได้แล้ว document แล้ว
ไม่น่าใช่น่าจะเป็นอีกห้องไอ้ตรงนึงอ่ะไอ้ตรงขนส่งอ่ะเออ
พัง
เสียงเหี้ยวะ
มันบอกให้กูแบบมันบอกให้กูพังอ่ะเออพังแล้วกูพังแล้ว
ห้องกูเลย
อ่ะ
กูพังแล้วเออ
นี่แก้วไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนี้ดิ พวกบ้าพลังเหี้ย กูอยู่กับพวกหุ่นยนต์บ้าพลังแม่งหุ่นยนต์อย่างพวกกูไม่มีหัวเข่าเหี้ยมันย่อยเป็น
มันมีท่ออยู่โอเคแสดงว่าเราต้องหาท่อในการมุดเข้าไป
มันน่ามีทางขึ้นสักอย่างหรือเปล่า
ทุงทุงทุงซาฮูละ
เฮ้ย มีทางเหรอ
อะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าประสาทแหลกอะนี่ไงท่อข้างบนหัวแหละ
เฮ้ย
เราปีนเข้าไปดิเออ
เฮ้ยนี่ไงนี่ปะนี่ไง
ท่อ ไหนไหน
อยู่ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
อ่ะไปไหนต่อ
มันบอกว่าให้ มันบอกให้เรากลับแล้วก็ไปหาอย่างอื่นเนี่ยสักอย่างนึงมั้ง
นี่
คือกูเห็น
ไง ก็คือกลับไปกูจะเจออะไรปะวะ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
จู่ๆภาพตัด รันไม่ได้แบบขึ้นรันอีกรอบหนึ่งไงเออ
อ๋อขับสิ่งครับ
อ๋อ cutscene
นี่คืออะไร ตอนแรกยังไม่มีอยู่เลยมึงมานั่งตรงนี้ตอนไหนวะ
R32 ไม่ว่า R3
R32 มึง R34 จะเข้าไปสอยได้แล้วระบบดูน่าสงสัยมาก
ช่วยบอกได้ไหมทำไมแกถึงที่เนี่ย เออฉันไม่รู้สิ ฉันแค่ lost in what I going what or something I should do I ever saw you saw the camera อ้าว
คนงานโกดังคนหนึ่งเนี่ย ตัวผมเองโอเคมึงทำใช่ไหมโอเคกูไม่น่าถามเลย มึงวิ่งเลย กูโดนลงไปว่าต่อยแม่งเลยเนี่ย โรงงานนี้อะไรกำลังชิบหายแล้วมีไวรัสเข้ามาบุกในหุ่นยนต์
อืม
หรือหุ่นยนต์จะเกิดการประท้วงเอง
เอ้า
แล้วเราต้องทำอย่างนั้นแหละ เฮ้ยเพลงเงียบเฉยเลยหมายความไงวะ
เดี๋ยว run for your life เออ
เออ อันนี้อะไรจะอยู่พอมองกำลังมองขึ้นฟ้าแล้วจะกลายร่างเลย อ๋อไม่ใช่อะ
I have nothing better to do ฉันไม่มีอะไรดีก็ทำฉันไม่มีอะไรจะดีทำกว่านี้อีกแล้วเออ
อ๋อ ยัง
เอาอะไรคือมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยทำสิ่งนี้ไม่เลย
ขอบคุณที่คุณช่วยนะ By the way อ้าวอ่านไม่ทัน
ติน
อ่ะ
คนที่ติน
ทิน
เรามีชื่อด้วยเหรอเนี่ย
คุณชื่อทินเหรอเนี่ย
เออพวกเราชื่อตินตินติน02อ่ะเออ
เออ
โอเค
กูรู้แค่ว่าแบบเกมนี้ซับแม่งมึงไวมากเลยมึงไม่ไกลกูแบบกูอ่านเนี่ยเฟซทันหน่อยอะ
ก็เอาไว้คนสมาธิดีไม่ใช่คนสมาธิสั้นไงอันนี้กูพูดเลยนะเจน
ตบแม่งเลยเนี่ย โอ้โอ ว้าว
ใครจะแดกเลยว่าถามจริง
นั่น นั่นแมวเหรอหรือภาพไม่รู้ภาพเนี่ย
ตัวยี่อะไรวะเนี่ย
โอ้ น่าจะ
เฟอร์รี่
ไม่รู้ดิ
โอ้ย
แต่
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
กุญแจ
กุญแจ
สีเขียวโอเค
โอ้อะไรแหละ
นี่คือวิธีสร้างพวกกูเว้ย
ฮะไหนขอดูก่อน
พวกกูหัวเป็นหัวทีวี
เยี่ยม
เนี่ยมันมีบอกอย่างนี้ว่าจะใส่หัวอะไรบ้างเนี่ย มีหัวสามเหลี่ยมเลย
หัวคุ
เออ
นะคุณเหรอ
อันนี้บอส
อันนี้บอสเนี่ย
บอสอยู่ในสายแล้ว
อันนี้คนสร้างอะเนี่ย
เซ็กซี่จังเลย
เอากระโดดด้วยเขากระโดด
อันนี้คืออะไรบอส คือมันมีแต่หุ่นอย่างนั้นเลยบอสชอบของแปลกเหรอ ไม่แต่หุ่นยนต์เนี่ยไม่มีมนุษย์เลย
มัน
ห
คงทำงานดีกว่ามั้ง
รือเขาชอบของแปลกเนี่ย
เอาเอาเอาละเอาละ
เขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้
ก็อาจจะชอบของแปลกก็ได้
ของบราซิล
อะ
เออว่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้เนี่ย
ในเราเล่นคิวของบราซิลอยู่
เฮ้ยกูตกใจมึงบอสไอ้เหี้ย
เขาเดินตามไงนี่คือเดินตามเราทำงานแล้ว
มาเดินตามกันมาอยู่ป่ะ โอ้โหมึงเดินไวจังวะเดินซะน่ากลัวเลยเนี่ยเขาเดินตามกูเฮ้ยเขาเดินตามกู
มันเป็นหุ่นยนต์ของบอสไง ก็หุ่นยนต์บอสอะนะเออ
คือมันบอกให้ไปตัดฟิว
ทำอะไร
ไม่ใช่กูต้องนำทาง
ทำอะไรอ่ะ
คนรวยไง
ตัดเหรอ
ก็ตัดตรงเนี้ย
อ๋อ
เออ
เออ ไม่ได้ตัดอะ
แล้วเขาอ่ะนี่ไงมาแล้ว
เยมาแล้วเพื่อน เออกูต้องคอยนำทางเนี่ย
มาเร็ววิ่งเร็วชิบหายเลย
ตามดาวอยู่
ว่าทางเดินนี่จะพาไปที่ไหน
สถานที่ที่
บอกแน่นอนแต่จะไปที่ไหนคือยังไง อืมใช่
ก็ประตูเฮียน่ะมีอะไรแน่เลย
ระหว่างมันตรงนี้มีอะไรกับไอ้เฮียนี่ที่กำลังเดินมากับเราคือใครไม่น่าสงสัยมากกว่านะ
ไม่รู้
6 ปี 11 เดือน
6ปี 11เดือน25วันและ11ชั่วโมง
What the fuck <coughs>
ทำไมเสียงเพลงมันบิ้วจังวะครับ
แบบประตูมีอะไรแน่เลย
มันเป็นคุณ คืออะไรไอ้คนที่อยู่ข้างในคือเป็นเขาอีกคนนึง
เปิดไม้กิจเน็ตเวิร์กอยู่
เฮียเหนื่อยเลย
กูก็กลัวนะเลยเออ
ตึ้งอ๋อไม่ใช่ใช่ใช่
ประตูจำตะแกกูเหรอเลยอะไรเงี้ย
นึกว่ามี jump scare แล้ว
เปิดมาเอาไม่ใช่อะมืด
อะไรจบแล้ว
มันยังไม่จบนะไอ้อะ
อ๋อนึกว่าจบแล้วโอเคโอเค
1 ชั่วโมงต่อมา
กูวาบได้วาบได้วาบได้
อะไรอะ
ตุงตุงซากุระ
ทางไหนนะ อะไรเนี่ย เหมือนกระดาษที่แอนยังไงเอาเจ๊หายหมดแล้วเหรอ
เขาขึ้นไปข้างบนกันแล้ว
อ้าวเฮ้ย
มีเอาเฮ้ยแล้ว
เอากูเพิ่งรู้ไอ้พื้นไม่ใช่สีขาวเหี้ยกูเพิ่งโหลดเสร็จ
เอาเอา
เอาลืมอะไร
<laughs>
ลืมอะไรวะจู่ๆกูไม่ไปจู่แม่งโดดออกมาเฉยเลยอะ
โอ้โอ้โอ้
เอา เหี้ยอะไรเนี่ย
บันเทิงไง มีช่วงหนึ่ง
นั่นแหละพวกกู
มีช่วงหนึ่งที่กลางคืนกินเวลา5 วินาทีขณะที่กลางวันกินเวลา3 วินาทีแต่ในบางปีกลางคืนกินเวลา4 วินาทีและกลางวันกินเวลา2 วินาทีแต่ด้วยเหตุผลบางประการกลางคืนจึงกินเวลานานกว่า3 วินาทีเมื่อใกล้จะหมด กูไม่เข้าใจ
อืม
เขาถึงเหมือนลูปเลยกูทำอะไรเนี่ย
เออนี่ไงเสร็จแล้ว
You have
เอา
อะไรได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ
ได้เลยเหี้ยอะไรวะ
ได้ไงอ่ะสมมติคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
กู คือเหี้ยอะไรเหี้ย
กูฟัง มันได้ฟังเสียงจังหวะแล้วแบบ เด็กยังไงวะแต่แบบ
โอ้
ทำตามไปเฉย5 3 4 2 3นั่นก็คือรหัสเออแต่เป็นรหัสตามเสียงจังหวะ
หาว อ้าว
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
และไอ้เหี้ยไอ้ข้อความข้างล่างกูยังไม่หาสักทีเนี่ยตอนนี้
อันนี้คืออะไร
เอา
เราสามารถเปิดโหมดnight vision ในเวลา cutscene ได้ด้วยโอ้โห
<laughs>
เผื่อเจออะไร secret
กูปิดไว้อะ
กูเปิดไว้มันจะได้มองเห็นนะไม่มองไม่เห็นเลยเลย
แงบ ขอดูหน่อยสิ ว่ากูบักอยู่แล้ว
คือใครอ่ะ
ใครวะน่ะ
เออนั่นแหละใคร ไอ้มึงค่อยๆเดินด้วยมึงเริ่มสงสัยมากกว่าเดิมอีก เออไอ้คือ
บอกว่าค่อยๆเดินคือเราจะเดินหลบเขาหรือเปล่าเขาเห็นเราก่อนเลย
เออ
She is not
เขาชอบการมีอยู่ของฉันที่นี่
นั่นผู้หญิงเหรอ
เออนั่นแหละใช่
เออผู้หญิง
กูก็เห็นอยู่ก็ดูทรงเหมือนผู้หญิงอยู่นะ
คุณดูเอวเขาดิ
กูมองไม่เห็นไหนอะ
กูเห็นผมกับเอวอยู่ก็น่าจะผู้หญิงแหละ
โอเค
เขาคนนั้นหรือเปล่านั่นCEO ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เออเขาใส่หน้ากากแล้ว
เอาเจอท่อโอ้เดี๋ยวมีแอบ
โอ้ย
ไม่แอบ
มันอะไรคือเขาจะฆ่าพวกเรา
ไม่แอบเลยอะ ก็เขาก็บอกอยู่นะเธอไม่ชอบการมีอยู่ของเราที่นี่เออ
อืม
เหรอ
เราบนถุงกระป๋องสินะ
กู ไม่คือเรารู้ความลับของเธอแล้วเออว่าเธอชอบเปิดหุ่นยนต์
อ๋อ <laughs>
อะไรกูเลย
ไปว่า
ต้องหา copper
นี่ไงอันนี้ไง
นี่ไงวิว
เดี๋ยวเล่นเสร็จนะ
เออ
ผมจะวาด
โอ้เชิด
โอ้เชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
ผมจะ
อะไรห
เหมือนุ่นาง
นยนต์ตัวน้อย
ไอ้หน่วยเขาล่ามา
เหมือนนางรู้ว่าเหมือนนาง
มันพูดถึงเราเนี่ย
กระดาษละ
หัวใจเหรอ
ไม่รู้หัวใจคืออะไร
นั่นหัวใจใช่ไหม
ซีโอคนนั้นกับหุ่นยนต์ใช่ไหม
กูบอกแล้วริวไม่เชื่อกู
อะไรกูพูดมั่วแล้วเว้ย
อะไรว่ามันพูดว่าอะไรกูยินเสียงเหี้ยกูยินเสียงกูยินเสียง
ว้าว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 
อะไรอ่ะ
เขากับเลื่อยเนี่ยเขาจะเรียกพวกเรา
อ้า ไอ้เหี้ยเอาช้าจังเลย
กูบอกแล้วที่มันเกมเอาลาฉันเลย
เฮียอะไรไล่กูเฮียอะไรไล่กูเฮียอะไรไล่กูกูยินเสียงมาไล่กูมาไล่กูไอ้เหี้ย
โอ้เชิด
ใช่อะ
ไอ้เหี้ย
กูว่าอะไรเหี้ยมาไล่กูไล่กู
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วแบบ I was as you breathe
แม่เอากูมายัดอยู่ในท่อแอร์เลยที่แบบมันแอบได้
เออ เออกูเกิดมากูยังงงเลยฮะเฮ้ย
โอ้ย
ตัดตกใจ
กูเห็น
เออ
อะไรวะเนี่ยวุ่นวายจังวะ
โอ้โหโอ้
อย่างวะ
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย
อะไรกดเหรอเอา
อันนี้
copper มาซ่อมป่ะ
อะไร copper อย่างเดียวเลยออมไหนเราสิ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่นะเดี๋ยวตามกูอ้า
เสียงเร็วกว่านี้อีกแล้ว
กูได้เสียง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 มาตามมามาตามมามาตามมา
กูไม่จะตามกูทำไมเราคุยคุยคุย
ว่า ก็ท่อมาอยู่ตรงนู้นกูจำได้ท่ออยู่ตรงนั้น เฮียตายอ่ะเฮ้ย
เอ้า
อ่ะเพื่อนไปเอ้ยไม่นะอ่ะ I was and you with
ไอ้นี่ก็ไอ้
คุณรู้
อะไรวะ
ไงเนี่ย
ไม่ใส่เลยใส่เลยตายเลย
คุณร้องไอ้ กูไม่ขอว่า
ไอ้เหี้ย โอ้ย
ไม่นึงนะ
เอามาดีเพื่อน
เกมนี้ทรงก็เหมือนเป็นเกมแบบแนวตลกนะคือตอนจะเดินแอบหนีนางนะแต่แบบ ไม่ทรงพอเข้าจริงก็รู้สึกว่ามันคนละชั่วอะไรเนี่ย
ก็งี้แหละมันเชี่ยปล่อยมันปล่อยโจ้ยนึงเหรอ
ไอ้เชี่ยหุ่นยนต์กำลังไปอย่างนี้แล้วไอ้เชี่ยโอ้ คือ ก็ไม่หรอกเออ
โอ้ยนางเดินวนกลับบ้านเลยเมื่อกี้
เลยวะ
โอเคกลับมาละ
เนี่ยเดินไปดูละ
มองหาพ่อ
อ้าวไอ้สัตว์
อะไรวะ
โอ้ยกูได้ยินเสียงเลยตามมันมาเหี้ย
You don't belong here.
ตุงตุงเซา
โอ้ยกูตายกูตายบ้านเลยบ้านเลยเหี้ยแม่ง กูตายแม่งอะไรเงี้ย โอ้ยเอาโอ้ยนี่เพื่อนเอ้ย ไอ้เหี้ย
อาจจะออกไปออกไปดิ นางไม่ใช่ผีหน่อยนางก็เป็นแค่คนเอง
เฮ้ย แต่มันเอาเรื่อยมาเรื่อยกูไง
มึงกลัวคนเหรอมึงเป็นหุ่นยนต์มึงก็ต่อยมันดิ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นว่าต่อยทีกูตัวแหลกเลย แม่งเอาเลื่อยฟันกูแหลกเลยยี่ มันไม่เหมือนถืออ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนมือจะสลัดแต่มันเอาเลื่อยแปะแทนอ่ะ เอา
ปทิน
ตายมาเลย
คืออะไร
ผมก็เหมือนยังเป็นคนอยู่ส่วนใหญ่เอา
นี่ไงเปิดได้ นี่ไงเสร็จแล้ว
โอเคไปตรงนู้น
ไป
รีบไปดิรออะไร
ไปตรงนู้น
ไม่งั้นกูโดนโอชาร์กไงเหี้ย
คือนายจะรู้
กูฝีไปเลย เปิดเนี่ย
อันนี้คืออะไรนายจะวิ่งไล่พวกเรา
สีกูแล้วสีกูแล้วไปแล้ว ไม่รู้ มึงคิดว่าโดนไม่ฝูวิ่งไล่มึงกลัวละ
โดนฝูวิ่งไล่ อุ้ย
มีสองฝั่งอะที่กูเห็นอะอ๋อ
เฮ้ย ตรงนี้ เข้ามา
เว้ยเหี้ยเข้าได้ด้วย
โอ้
โอ้
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไอซิล
ถ้าทำอย่างนี้กูไม่อยากอยู่เออ
อันนี้คือเราจะกลับมาเจอนายอีกวันไหนตรงนี้คือใช่เลย
ไม่รู้ตรงนี้ดันได้ด้วย
นั่นได้เด้อไหน
วะ ไม่รู้อะ
เอ้าเอ้าจอกูดับโอ้
อ้าว อะไรวะ
สวัสดีพี่
อ้าวอะไรวะอะ
เสียงนางในข้างหน้า
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
เออ
อะไรเอ้ยเมื่อกี้คือเกิดอะไรขึ้น
อยู่นางผมมาข้างหน้าที่ไหนเนี่ย
มัน กูเห็นตัวอะไรไม่รู้อะ
กูอยู่อีกฝั่งนึงเลยกูเห็นแค่เพื่อนเนี่ย
กูเห็นนางผมมาข้างหน้ายืนดักพวกกู คือแบบเหมือนแบบพวกกูแบบไม่มีทางสู้แล้ว
มันจะเอาไม่ได้เฮียมันจะเอา what at you please ใส่กูแล้ว
คืออะไรจะมายืนร้องเพลงกับพวกกู
<laughs>
ไอ้เหี้ย ยังเป็น demo อยู่เลยโอเค
กูโดนผีเอาชาร์กเล่นเนี่ยกูโดนผีเอาชาร์กเล่น